ทำไก่ย่างพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดูว่ามีหยัง ใส่น้ำตาล พริกไทย แล้วก็กระเทียม แล้วก็ น้ำซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำเบิดมื้อนี้เลยบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำ ปกติสิใส่ซีอิ๊วดำนำเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ก็คนคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็สิแรปไว้ ไก่ย่างสไตล์แบบไทยๆ บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าซื้อมาเพิ่นก็กินนั่นแบบสไตล์บ้านเพิ่นเนาะ ฝรั่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็แบบไทยๆ เฮา แล้วก็แรปเข้าตู้เย็นไว้จัก 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าก็แล้วแต่อันเวลาเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันว่าเฮามีเวลาส่ำใด อันเฮาบ่มีเวลาหลาย เฮาก็แรปไว้จักหน่อย จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ หมักให้เข้ากันแล้วก็เอาไปย่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นิวBNมีเวลาหลายเติบอยู่ มื้อนี้ก็สิใส่ตู้เย็นไว้จนฮอดพู้นล่ะ ยามกินข้าวแลงก็จั่งค่อยสิย่างเนาะจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวจั่งค่อยถ้าเบิ่งตอนย่างกันเลยเนาะจ้ะเนาะ